ไปแดนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา ATLAS
ATLAS ก็วันนี้พวกเรา ATLAS มาอัดเพลงที่ สี่ กันนะครับ
ซึ่งเราก็อัดที่ไหนไม่ใช่ที่ไหนกันนะครับ ก็เป็นที่การดีสตูดิโอ
ชื่อ การดีสตูดิโอเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศแล้วก็การอัดเสียงของพวกเราในเพลงนี้ว่าจะแตกต่างจาก สาม ครั้งที่ผ่านมายังไงบ้าง
อ่า
พัฒนาการเป็นยังไงหรือแย่ลงไหม
ใช่ พัฒนาการไปเส้นไหน
พัฒนาการต้องเลี้ยวซ้ายออกไปก่อนใช่
โอเค
เพราะถ้าไปโชคชัยสี่มันอ๋อไม่ใช่นะ
พอละพอละพอละ
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
พูดถึงเพลงนี้หน่อย เราเราได้ใครมาทำนั่นนะครับ
เราได้พี่โฟครับผม อ่า แล้วก็โปรดิวเซอร์อีกหลาย ๆ ท่านนะครับที่มาช่วยทำงานนี้มีพี่ก๊อฟด้วยจริง
ใช่
ๆแล้ว
ใช่ใช่
ครับโฟครับเป็นโปรดิวเซอร์งานนี้ครับ จริง ๆ เพลงนี้มันน่าจะเป็นเพลงสุดท้ายในอัลบั้มของ ATLAS เนาะซึ่งเขามีมาทุกสีสันอยู่แล้วแหละ มีทั้งเพลงแบบเท่ๆ มีเพลงที่สนุก ส่วนเพลงนี้ผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะเป็นเพลงที่บอก attitude วงบางอย่าง คือพอเรานึกถึงชื่อวง ATLAS อะ ATLAS มันเหมือนเป็นแผนที่โลกเป็นอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันมีการ chasing มีการเดินทางหรือว่าการล่าสมบัติ พอเรานึกถึงการล่าสมบัติแล้วรู้สึกรู้สึกว่าเอาไป sync กับความรัก คือจริง ๆ ผมก็คิดถึงว่าเหมือนเป็นของแฟนคลับด้วยแหละ เป็นของแฟนเพลงที่แบบว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนอ่ะเป็นเป็น treasure ของพวกเราอะไรเงี้ยครับ
จะบอกอะไรให้นะครับแทดดี้เนี่ยคือเมื่อคืนคือนั่งท่องแรปมา คือแบบ
อืม
แต่เพลงนี้สามสี่นาทีแล้ว
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วอะ
อย่างเงี้ยเออ
รีบท่องเมื่อคืนเพราะว่าที่ผ่านมาตอนกักตัวเจ็บคอไง
สี่เพลงนะ
อ๋อมันร้องไม่ได้ใช
เออไม่ได้ก็เลยแบบเครียดนะเมื่อคืนแอบ
่
พี่ภูมิร้องท่อนแรกครับ แล้วก็หายยาวเลย
ใช่
มาโผล่อีกทีสุดท้าย
เออ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอย่างนี้ ของจริงไม่ต้องลองเยอะ
โย
อ๋อ แต่ร้องหน่อยก็ได้
ไม่มี ไม่มีซิ่งได้เสร็จเสร็จเลย
เออ ไม่ อ่ะ เสร็จเลยเออ
เสร็จเลย อันนี้คุณเข้าคนแรกใช่ไหมนะคุณเข้าคนแรกใช่ไหมนะ
ตื่นเต้นแล้วเหรอ ใช่ครับผมก็จะเป็นคนแรกในการเข้าไปอ่านนะเสียสละให้เพื่อนไงรู้สึกว่าเห็นเพื่อนนอนน้อยดูดูหน้าเพื่อนแบบบวมๆอ๋อเพื่อนกินเยอะนะครับผม รอเล่นรอเล่น
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ใช่ครับไปดูเลยครับ
ฝาก warm สักรอบหนึ่งก็ได้
ได้เลยครับ
Junior ร้องไปก่อนเลย warm ไป
Oh you are my treasure Oh you are my treasure
เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
เราอยากเราอยากให้มันมีเหมือนกับ accent นิดนึงอ่ะแบบเหมือนเหมือนมีเน้นอ่ะ
ได้ฮะ
มันอาจจะต้องแบบเธอจึงมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายเราต้องเน้นมันมีตัวที่เราต้องเน้นอยู่อะมี trick ใช้นิ้วช่วยได้เคยดูมาลายแครี่ไหม
ฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว
เฮ้ยมันช่วยได้มันช่วยได้มันเหมือนกับว่าร่างกายเรามันต้องแบบสัมพันธ์กัน
โอเคครับ
ลองดูครับไป
ไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจ
เฮ้ย ได้ได้ได้ดีดีแต่ขอเก็บไว้หน่อยนะเอ๊ะเวลา Junior ร้องเรามีแบบ move ไหม โยกตัวไหม
มีมีได้ครับ
เออเราอาจจะแบบต้องต้องมีมีโยกหัวได้เนาะเพราะมันจะได้กำมันจะได้มี
ได้
groove ตรงเนี้ยจะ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 อาอา
อ๋อโอเค
เออใช่แล้วมันจะไม่ย้วย
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา เธอจะให้รอก็คงไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวร้องดีนะร้องดีนะ
แต่ร้องดีร้องผิดเนี่ยนะ
ร้องดีแต่ร้องผิดเนื้อ ครึ่งหลังแสดงว่าเขาไม่ดูเนื้อไง
อ๋อผมร้องว่าอะไรอ่ะ
ต้องให้ได้เธอมา
อ๋อขอโทษครับ
ไม่เป็นไรงั้นงั้นร้อง เอาทั้งหมดก่อนแล้วกัน
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา เธอจะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby
ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
จริงครบแล้วอ่ะ ครับ
เงียบ
โอเคครับขอบคุณครับ เก่งๆครับใช่วันนี้เก่งๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก็หวังว่าจะดีนะฮะ
Junior เนี่ยผมผมชอบเสียงเขานะ Junior เขาเป็นคนเสียงที่แบบเขามีมี character มากอะไรเงี้ยวันนี้ให้ร้องคนแรกเลยเปิดเกมเลยก็เลยทุกคนก็จะต้องร้องตาม Junior เลย
พี่เจนะ
ครับ
เป็นคิวต่อไปใช่ไหม
ผมยังไม่รู้เหมือนกันลองไปถามนายไหมว่านายอยากไปต่อหรือเปล่าหรือให้ให้ไปก่อน
จริงๆภูมิอยากไปต่อแต่ภูมิปวดท้อง
อ่ะเอาไงเอาไง
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ไม่เตรียมตัวแต่เตรียมใจ เพลงนี้สูงสูง
สูงจริง
อ่าก่อนผมไปอ่านก่อน อยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ เอาไว้
อยากให้มันสว่างสว่างขึ้นกว่านี้นิดนึงได้ไหม
สว่างกว่านี้อ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันดูทึบๆไปนิดนึงให้มัน open แบบว่า
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองขอลองดูเลย
เราต้องสู้ให้ได้เว้ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแรปมันแรปมาเนี่ยวะ
ได้ครับ
ต่อจากแรปมันต้องแบบมันต้องสู้ได้
ได้ครับ
โอเคลองดูครับ
อยากหยุดเวลาเอาไว้
จะได้แบบเด้งเลย เออนี่แหละคมแล้ว
ประมาณ
ประมาณนี้ครับผม ใช่เราจะเรียกมันว่าอะไรดีใช้คำว่าคมได้ไหม
สว่างคม
สว่างคม
เนี่ยเหมือนแบบทีวี
ดูมันชื่ออะไรบางอย่างสว่างคมดีสว่างคม ขอสว่างคมอีกหนึ่งรอบ
ได้ครับ อยากอยู่ให้นานที่สุด ไม่อยากให้เธอเดินไป อยากหยุดเวลาเอาไว้ oh, oh. ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby
ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ ผมผมรู้สึกว่าตอนนี้แบบเสียงไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แล้วแบบกลัว ไม่รู้ว่าควรให้คนอื่นมาร้องก่อนหรือเปล่า
มันดีแล้วมันได้หลายเทคแล้วเว้ยแต่เก็บไปเผื่อใช่
เออเฮ้ยอย่าลืมความสุขในการร้องเพลง
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
ร้องอย่างดีเลย
ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวต้องมาอัดต่อเพราะว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ดีพออะไรอย่างนี้ผมแบบรู้สึกว่าเวลานี้แบบเสียงมันยังแบบยังยังไม่ตื่นเต็มที่สำหรับตัวผมนะผมรู้ตัวอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวผมมาเข้าไปทีตอนเย็นอะไรเงี้ยแล้วมันมีท่อนไฮโน้ตแล้วก็รอสายกว่านี้อะไรเงี้ย
Oh you are my treasure Oh you are my treasure เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉัน
เอาเลยละ
เอาเลยก็ได้ครับเผื่อมันจะมา
โอเคงั้นอ่าเอาท่อนตัวเองก่อนเลย
Oh you are my treasure โอเคครับผมหายใจลึกไปหน่อย
เฮ้ยอย่าลืม feel feel เดิม You are my treasure ปลดปล่อยออกไป
ได้ครับสมบัติของข้า Oh you are my treasure Oh you are my treasure
Bravo Very good nice <laughs> Nice
จะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงไม่
เธอ ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
ดีนะ
ร้องร้องดีทุกรอบเลย
แล้วไอ้ไอ้ไอ้คำนี้เหมือนเข้าปาก คำสุดท้ายเหมือนเข้าปากแบบร้องดีเกือบทุกรอบ ใช่ ชอบเลย
ครับ
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เยี่ยม
เหนื่อย เหนื่อยสู้ๆนะ เหนื่อยจังเลย
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยคำเดียวเลยเหนื่อย
Water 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 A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 .
อันนี้นะครับก็ Erwin ยังไม่ได้อัดเลยเพราะว่ายังไม่พร้อมแต่พี่จูอัดเป็นคนแรกเลย
ครับผม
ซึ่งผมก็เลยให้พี่จูแรปแทนผมไปเลยเพลงนี้
ใช่
ลองแรปซิ
อะไรวะเรียกว่าอะไรนะ
สมมติผมบอกลองแรปซิพี่แรปอาหารเลยนะเฮ้ยพี่ผมลองแรปดีพี่ก็เฮ้ยเอาเอาข้าวมาเดี๋ยวแรปให้แล้วก็ทำเป็นแรป
ไม่ลองแรปซิว่าแบบแบบแบบ
เออแบบแรปอาหารอะรู้ป่าวะ ก็ตะกี้พี่จูอัดเป็นคนแรกแต่ผมยังไม่ได้อัด
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นเพลงนี้ให้พี่จูแรปแทนผมดีกว่าอ่ะพี่ลองแรปดิ
อืม แหวะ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  ไอ้ภูมิบอกให้ทำครับ
ถ้าเป็นพี่ภูมิแรปไงแรปไง
ฮะ
วอเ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 อวอเอ วอเอ
เมื่อกี้นะครับก็นอนอยู่พี่ปันเปิดประตูมาแบบเฮ้ยภูมิพร้อมไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเราเพิ่งตื่นแต่ว่าแบบเรามืออาชีพพอไงก็แบบโอเคผมเข้าเลยได้ครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน
ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า ไม่มีคำใดมาแทน ท่าทางแบบนั้นของเธอ
เสียงหวานดีนะ
สั่งฉันให้เดินเข้าไป
ดีดีดีแบบ อันนี้แหละชอบชอบโทนนี้เลย แต่ว่ามันแค่เรื่องความสั้นยาว ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า เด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 แทนแบบแทนก็สั้นเลยอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะเป็นแบบเป็นฉันให้เดินเข้าไปมันจะเป็นมือขึ้นอ่ะได้ป่าวะ
ฉันให้เดินเข้าไป
เออเดี๋ยวนะ อ่าเอาไปลองดู
สั่งฉันให้เดินเข้าไป
เออนั่นแหละไอ้นิ้วช่วยได้
โอเคเดี๋ยวผม ตั้งได้ละ
ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า ไม่มีคำใดมาแทน ท่าทางแบบนั้นของเธอ สั่งฉันให้เดินเข้าไป
เยี่ยมเยี่ยม สวยงาม beautiful
ได้ได้ได้ไหมฮะ
พอพอพอ
พอมาก
เสียงเหมาะกับท่อนนี้มาก โอเคฮุกครับ
ขอฟังจังหวะเพื่อนด้วยได้ไหมครับว่าแบบ
อ๋อว่าเพื่อนร้องไงใช่ไหม
ใช่ขอฟังรอบเดียวครับ
ได้ครับ
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงไม่เคยแย่งเธอ ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา
อย่าลืม groove ของเรา อ่ะอ่ะ
ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ Hey oh hey Hey oh hey oh Hey oh hey Hey oh hey oh
โอเค ได้ งั้นก็โอเคแล้วครับ
เฮ้ยเร็วจัง
ขอบคุณครับยอดเยี่ยม
อย่างเร็ว
เออ ใช้เวลาเร็วมาก
โอ้ยขอบคุณครับ สนุกครับสนุกชอบความวัยรุ่นอ่ะมันดูแบบวัยรุ่นดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่โฟเป็นไงบ้างวันนี้พี่เขา
โอ้ยพี่โฟนะพี่โฟน่ารักมากครับเอาเอาจริง ทำงานกับทุกคนอ่ะน่ารักหมดแหละแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งพี่โฟก็จะมีความแบบชิลๆสบายๆวัยรุ่นตลกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ คือเราสามารถคุยกันได้ระหว่างห้องอัดกับห้องเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าแบบผ่อนคลายไม่เครียดเลยวันนี้ไม่เครียดเลยแม้แต่นิดเดียวสงสัยใส่เสื้อสีมงคลมา ก็ฝากเพลง My Treasure ด้วยนะครับ ก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งครับ ก็เอ่อพวกผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนฟังแล้วก็จะแบบรู้สึกสนุกไปตามกับพวกเรา แล้วก็ แล้วผมว่าเพลงนี้ความหมายดีด้วยนะ มันดูแบบว่าเฮ้ยเราทำทุกอย่างเพื่อเฮ้ยเรายอมเพื่อเธออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าแบบเออเพลงนี้ฟังแล้วมันน่าจะแบบ feel good ปลุกพลังวัยรุ่นในตัวเราทุกคน
วันนี้ผมรู้สึกว่าน้องๆอ่ะทำการบ้านมาดีนะ ทุกคนคนที่เป็นตำแหน่งร้องอย่างอย่างภูมิเงี้ยวันนี้ภูมิร้องเพราะเลย ผมฟังแบบ แป๊บเดียวอ่ะสองสาม take ก็ผ่านแล้ว Nice ก็วันนี้ถูกวางไว้เป็นตำแหน่งตรงท่อนชื่อเพลงเลยเนาะ My Treasure ก็ Nice ก็ทำได้อย่างที่ผมคิดเลยนะ ดันท่อนนั้นอ่ะให้มันถึงจุดได้อะไรเงี้ยครับ
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ มันไม่มีเวลา
เนื้อเนื้อ
I'm sorry
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โทษนะครับ
ได้เลย อ๋อคำว่าให้ตายระวังมันสั้นเนาะแบบให้ อาจจะแบบให้ตายก็ปล่อยเธอไปอย่างเงี้ย
ให้ตายก็ปล่อย
ใช่ใช่ใช่ ให้ให้ยาวหน่อย
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา จะจะให้รอก็คงไม่ได้ มันไม่มีเวลา baby baby
ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
ดูเธอยังไม่เคยชินอะไรแต่เตรียมใจรับเอาไว้ก็พออ่ะดูทางนั้นนั้นดีเป็นทางที่เราจะไปกันต่ออ่ะ
อยากได้attitude แบบกวนๆกว่านี้แบบดูทางข้างหน้านั้นดิเราจะไปกันต่ออย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นเป็นแบบท่อนที่แบบสาวๆเราต้องกรี๊ดอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ครับผม
เราเราเห็นภาพอะไรในเนื้อเพลงนี้
เหมือนเรากำลังพาเขาเข้ามาใน journey เราแบบการเดินทางของเราอะไรพวกนี้แบบเธอยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่แบบ เตรียมใจเอาไว้ก็พอแบบเรากำลังจะไปตรงนั้นน่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละเราให้ให้เราเห็นภาพนี้แหละตรงกัน
ได้
เหมือนหนังผจญภัยนึกถึงภาพ pirate ไว้อืมพาผู้หญิงแบบอู้เที่ยวรอบโลก แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซัดดุตอนท้าย
ได้ครับผม ดูเธอยังไม่ค่อยชินเท่าไรแต่เตรียมใจรับเอาไว้ก็พอ ดูทางข้างหน้านั้นดีเป็นทางที่เราจะไปกันต่อ
ลองเช็คเลย อย่างนี้โอเคไหม Very good นะอันนี้
ดีดีดี
จะเผื่อไหม
อยากรู้ว่าน้องมีอะไรอีกบ้าง
Show me what you got
มีอะไรอีก
Muon ก็สุดยอดแรปเปอร์ก็เขาก็แต่งท่อนท่อนแรปของเขามาได้แบบดุดุมากอะผมไม่ได้ไปแตะอะไรของเขาเลย แล้วก็ให้เขาได้มี ad-lib มีอะไรของเขาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดครับ
So take me on a journey where the ocean's blue, blind in my love, say that you need me too. Might be fun, but really I need saving you. Got the treasure, treasure, treasure now, baby.
ขอโทษค่ะอันนี้เซ็กซี่ไปหน่อยเอา baby
เฮ้ยแต่เราเราชอบโทนนะ โทนมันสักๆแบบ เออมัน bad boy เลย
So take me on a journey where the ocean's bloom, blind in my love, say that you need me too. Might be fun, but really I need saving you. Got the treasure, treasure, treasure now, baby.
โอเคแล้ว โอเคแล้ว ขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยทำไมหัวยุ่งขนาดนี้
อ๋อ มันใส่หูฟังเฉยๆครับ
อ๋อ
ใช่ตัดภาพไปเมื่อกี้คือเราเล่นเราเล่นก็ได้ทำงานกับพี่โฟครั้งแรกครับผมก็เป็นบรรยากาศใหม่ สนุกครับ ถือว่าเป็นสไตล์ใหม่ครับผม
โหเจษวันนี้ก็เตรียม high note มา เออมันดูว่าเขาเขาตั้งใจว่าแบบวันนี้เขาจะมาซัดโน้ตนี้ให้ได้อะไรเงี้ยแล้วทำได้ดี
เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
เธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ ขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
เก่งมากเจ
เฮ้ยมันดีแล้วเจษ
และจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอ
อืมเออจบสวยด้วยนะ ดีดีชอบยัง
อีกทีเดียวแล้วผมเอาพอแล้วก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวพี่เลือก และจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอ และจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอ
ได้ได้ได้เอางี้ได้ปะมากันก่อน เอาการ์ดเทพเลยคลิปเนี้ย
อืมอืมกะเท่เลย
เอา C E D sharp แล้วก็ F sharp
C D
C D E sharp F sharp
C D E sharp F sharp
เออ C D E sharp F sharp อ่าเดี๋ยวจะลองโชว์ skill นะครับผม
แต่ผมจะกดเป็นโน้ตแบบไม่บอกนะครับ ให้ Erwin เป็นคนทายว่าโน้ตอะไร
มันจะอยู่อย่างนี้
อ่ะหนึ่งล่ำตัวแรก
C
ว่าถูกง่ายๆนี่ง่าย
D
ถูกถูก
F
ถูกเดี๋ยวพี่จะกด advance ขึ้น
เออ
กดสามตัว
อ่าได้
ให้ไล่มา
เมเจอร์เซเว่นอีเลฟเว่น
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง ATLAS เอามันที่ขึ้นมากลางใครแน่ๆคิดขึ้นมาคว้างโดนจะได้เข้ามายุ่งเดี๋ยวได้รู้กันฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง ATLAS เอามันที่ขึ้นมากลาง
หรือว่ามันต้องเสียงใหญ่ขึ้นป่ะครับ
เออมันต้องใหญ่
ใหญ่เสียงเบสขึ้นหน่อย
สมมติว่าคิดว่าเราตัวใหญ่อะคือตอนนี้เมโลดี้ของแทสมันหายไปหน่อย คือตอนนี้มันกลายเป็นพูดพูดอย่างเดียว จริงๆมันมีเมโลดี้ไง ฉันฉันจะวิ่งตามเธอจนสุดทางไอ้จนสุดทางอะ ลิ้นพัน
เธอจนสุดทาง
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง one two three
จนสุดทาง
จนชัดๆ
จนสุดทาง
one
อันนี้เหมือนเมโลดี้
จนสุดทางฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง ATLAS เอามันที่ขึ้นมากลางใครแน่ๆคิดเข้ามาควางโดยจะได้เข้ามายุ่งจะได้รู้กัน
สุดกับใครใครเสร็จก็สุดสุดใช่สุด
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง ATLAS เอามันที่ขึ้นมากลาง
เกือบได้แล้วแทสมา มา รอบนี้แหละ
แทสก็เป็นคนที่มุ่งมั่นสุดๆ พอ take ที่แบบเฮ้ยยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ถึงที่เราต้องการอะไรเงี้ยเขาแบบมาได้เลยอะไรเงี้ยเป็นคนแบบมีความพยายามแล้วก็น่ารัก
ฉันจะไล่ตามเธอจนสุดทาง ATLAS เอามันที่ขึ้นมากลางใครแน่ๆคิดเข้ามาคว้าง Don't you dare เข้ามายุ่งเดี๋ยวได้รู้กัน
เฮ้ย เฮ้ยดีดีดี very good แล้ว
แววตาแบบนั้นของเธอ ฉันไม่เคยเจอจริงๆที่เธอเป็นเธอแบบนี้ oh,
ดีไหมเอาพี่ปันเย่แล้ว
แววตาแบบนั้นของเธอ ฉันไม่เคยเจอจริงๆที่เธอเป็นเธอแบบนี้
แล้ว
เก่งมาก
สุดยอดเอาเว้ย
ฮัลโหล
เป็นไงบ้าง
สนุกดีครับผม แต่ว่าแรปยากมาก เป็นครั้งแรกที่รู้สึกแรปยากมากๆ เป็นสไตล์ที่ไม่ชินครับผม เป็นภาษาภาษาไทย เออจนทาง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 โอ้ทางไม่ได้สักที <laughs> ใช่แต่ว่าร้องสนุกมากครับผมแบบรู้สึก enjoy ครับ เพลงมันแก๊งๆดีมันเพื่อนๆดี ก็เลยรู้สึกสนุกไปกับเพลงครับผม
เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
Erwin ก็เช่นเคย ทั้งวงเนี่ยเป็นเสียงสูงกันหมดเลย Erwin นี่มามาในตำแหน่งเสียงต่ำพอดี ท่อนเพลงมันกลมพอดี แล้วก็เสียงเขาเท่มาก
ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา เธอจะให้รอก็คงไม่ได้ มันไม่มีเวลา baby baby
ไปไม่ได้ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา
ได้อยู่ได้
เธอจะให้รอก็คงไม่ได้ มันไม่มีเวลา baby
Baby ที่ช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
เฮ้ยไพเราะมากพอทุกคนรวมกัน
มีใช่ใช่พอมีโทนครบแล้วแบบ
ดี
ดีเลยอะ
ไปแรปเลยไหม
ได้ครับผม
แรปครึ่งแรกนะเอ่อฝากเช็คภาษาอังกฤษให้หน่อยได้ไหมครับ มันถูกใช่ไหม
ให้ผมเช็คอังกฤษหมายความว่าไง
หมายถึงว่าแบบจริง ๆ แล้วคำนี้มันถูกต้องใช่ไหม Just take our time
ได้ถูกแล้ว
ผมเป็นลูกครึ่งปลอมอ่ะพี่โทษทีครับ
ไอ้
Yeah, just take our time, yeah, come on. Just take my life, yeah, come in. จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่เธอยอม
เสียงเท่มาก <laughs> เสียงเท่มากชอบชอบชอบ แต่ว่าอันเมื่อกี้ยังดูไม่ค่อยมี feel เนาะ
โอเคครับ
ได้อีกหน่อยนึงได้อีกหน่อยนึง
เฮฮาหน่อยเฮฮา
Just take our time and come on. Just take my hand and come in. จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่เธอยอม
ก็ดีนะ ก็เท่ดี โอเค โอเค แล้วว่าเขาร้องดีทุก take เลย
คิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครเข้ามาชิดอีกสักนิดก่อนจะไว้ไม่ให้ไปเส้นขอบฟ้าใต้แสงเงาจากบนวันอันแสนเก่ากระซิบหูเธอเบาๆโลกทั้งใบมีแค่เรา
ถ้ามันถ้ามันทำกดเสียงแบบดูต่ำๆคิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครเข้ามาชิดอีกสักแล้วก็ที่เหลือก็แบบมันก็แบบหายไปเลย
โอเคครับ
แค่ให้มันคิดอีกสักนิดแค่นี้ก็พอละ
คิดอีกสักนิด
เออคิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใคร
โอเคครับ คิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครเข้ามาชิดอีกสักนิดก่อนจะไว้ไม่ให้ไปซึ่งขอบฟ้าใต้แสงเงาจากวันวานอันแสนเก่ากระซิบหูเธอเบาๆโลกทั้งใบมีแค่เรา
เอามีเสียงกรี๊ดมีเสียงกรี๊ดเอาไปสามกะโหลก
ชอบมาก
ขอแบบสับแบบขอดับได้ไหม
ได้ครับผม
อืม
คิดอีกสักนิดก่อนที่เธอเป็นของใครเข้ามาชิดอีกสักนิดก่อนจะไว้ไม่ให้ไปซึ่งขอบฟ้าใต้แสงเงาจากบนวันอันแสนเก่ากระซิบหูเธอเบาๆโลกทั้งใบมีแค่เรา
เท่ว่ะ
สุดยอดสุดยอด
Hey oh hey Hey oh hey oh Hey oh hey Hey oh hey oh
และจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอ
เสร็จแล้ว เอ๊ะยังแบบมือยังจับกระดาษอยู่
เอเอแบบมือเช็คไปด้วย
เอ๊
โอเค
เอ๊
Hey oh hey Hey oh hey oh เสร็จแล้วครับ คนสุดท้าย Erwin ตอนแรกคิดว่าจะตอนแรกวันนี้แบบตื่นมาคิดว่าน่าจะอัดคนที่สองคนที่สามเปล่าคนที่เจ็ดสนุกดีครับ พอมันเป็นสตูที่เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งความเกรงมันเลยหายไปมั้ง พยายามแบบ joy ๆสร้าง mood อารมณ์แบบสนุกสนุกไว้ก่อนอะไรเงี้ย มันจะได้แบบทำให้ทุกอย่างไปได้ด้วยดี
เพลง My Treasure ครับของ ATLAS นะครับก็เพลงนี้ก็ผมว่าน้องๆทุกคนตั้งใจตั้งใจร้องมากอะน่าจะเป็นเพลงสุดท้ายที่ให้ให้ทุกคนอะได้มีความสุขได้เนาะเพราะว่าเหมือนเป็นเพลงที่ให้แฟนคลับด้วยแหละ ก็อยากจะเชิญชวนมาฟังครับ My Treasure ครับ
อ่าวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปสำหรับการ
อัดเพลง
ซึ่งซึ่งเราสี่คนนะครับก็เราสี่คนก็จะมาปิดคลิป
อ่าใช่อ่ะยังไง อย่างนี้ดีกว่ามุมนี้มุมนี้มุมนี้อ่ะพี่ภูมิปิดคลิปหน่อย
ก็
แทนเข้ามาแทนเข้ามา
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆทีมงานทีมโปรดิวเซอร์ทีมเพลงนะครับก็
ใช่ครับโปรดิวเซอร์ ใช่ครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบกันวันนี้ก็สนุกมากเนาะเอาจริง
สนุกมากสนุกมาก
ใช่ แล้วก็ยากมากเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามสมาชิกคนที่สี่
อ่า
คือ ชอบไหมครับโอ้ยผมก็ชอบนะคือไนท์ไนท์ว่าแบบการอัดวันนี้มันไปได้ราบรื่นแต่ว่าไนท์เหนื่อยเฉยๆครับ ไนท์เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าทุกคนใจดีมากแล้วก็เป็นกันเองมากๆขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้เพลงนี้เกิดขึ้นในอัลบั้มของพวกเรา ATLAS
เออ
ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากเอาไปนอนหน่อย Oh, you are my treasure.
บอกว่าถือว่าเป็นเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆได้หน่อย
แต่กี้เสียงเราเหมือนอะไรรู้ไหมกอลัมน์
โอเคใช่
โอเคครับแล้วเจอกันทุกคนใน Behind the Scene
ไป ครับ
และจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอ